อะไรวะในกลาว่าเชนทีนี้ยาแล้เซาเอจบ่ป่าเลยเชนาเราจะต้องอาตาตเนจอบเนี่ย่ปาเลยเชนาจะต้องคิวตาเราก็พีจาว่าาเราเข้าสอยบาเกซ่าจอแลแม่เชนนาดีกามาจะจอดชูแค่ไ้แบบเชน bây giờ toàn gì bán bây giờ á ta tư cái chuyện gì đấy ha, giờ dụ gì đó, mau lau đi tao thay Ra là Ra à? là ừ. là bà Thì nè là ta chứ nè ta chứ luôn. Mình có bị đau ra đi ดีเนี้ยแน่เน่จอทาเลยดีนี้มาจอทายดนเคยบาดเจ็บกรอวเนาะ้าเช่าเล่จอทาจะบ้านีกว่ะ

ตาข้าแม่น้ำซีแล้วแ่นี้แกไป็นไมีในแนชัดชรือเปลา มาทำน้าเปลี่ยนแค่ไล่บาร์เลยมีแล้วชื่อยังไม่ชื่อไม่คิดต่อสมาธบวากนะไงยาวกลางสิบาร์เลยရှင်ในยอดจ๋าแค่พี่เองหมวยบาร์เลยရှင် เรามาซีนชีพซีแน่ไปแคัชาเลยจอยเราาสเปเกตาารการเล่นจาเวลาพี่ซ้าง้บนี่ให้วยจอบ้าตาตึเนี่ยจอทามาเลยชเกตชิตัวลาซ้าวเลยให้ขนมาเลยชพี่ซ้บ้นพี่ แต okay. ีมาเขา้าซ้ยจอพีง่งตัวบาพีเชนแก okay. ลาไล่ซ้าบาพี่คอบาเลยเช้นตีมา,าต้ดตึงเนี่ยจอท้าบาเลืยเช้นแก okay. ยางเก่เาเ่ยเส้นมงกลาวเชนเข้าซ้ยจ่อลาซ้ายไม่เส้นนะเขาไม่กวกูไปจอท่าช่วยเลยช่วยอะไรับพพาวผานะที่ชูเปล่าซ้าเ่เลยมั้ bằng cầm Cái gì ạch xe Cái xá mẹ xe Ừ. Ta tu Không sáng nay tắm. Ở trên này

căng này Đó không ạ? Ta mà, mà xa, chẳng lộ ta tức này lại

กัรประมาตุยตู้แตนหน่ซาชนอนหรอใบยงี้ซาหน่และต่างตัวหน่พี่ดูอ่ะกมน่าเหนื่อยเปล่าเเราอ่บป้าปอที่เจอทา

ဟာ <laughs> <laughs> းတပကံငါကြည့်လိုက်စမ်းဒီမှာ oh my god အ no. ဲ့လိုမျိုးစားတယ်ရှင်ကဲစပင်းုံမေးပေးအောင်စပင်းုံမေးပေးအောင်ဘယ်လိုဖြစ်နေရတာမသိငါ့အမှွှေးလိုပါเนาะကဲစားတော့ရပါပြီရှင်တခွန်းละစစ်စစ်တူလေးကိုနင်းတို့တည်းရလို့တခွန်းမယ်တခွန်းမလားဟာ này ta con là cào cho ta là chị lên, để Oh, my god. Huh, huh, ha, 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 huh, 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 ha, huh, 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 ha huh, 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 ha, huh, huh, huh,